ก็มื้อนี้อยู่บ้านว่างๆก็หาแนวเฮ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง คนอยู่ซื่อบ่เป็น มื้อนี้สิมาเปลี่ยนเชือกสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะครับ มันขาดดึงแฮงโพดขาดคอหล่อ ปีกว่าๆแล้วครับ มันก็เบิดอายุนะครับ ก็เลยไปซื้อเชือก ซื้อเชือกเนี่ย เชือกลูกเสือเด็กน้อยในร้านทุกอย่างยี่สิบบาทครับ จะมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มันทนกว่าเชือกเอ็นทั่วไป พูดถึงประสิทธิภาพของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพาย ในกรณีที่เป็นพื้นราบ พื้นมันบ่ขรุขระนะครับ ตัวนี้ประสิทธิภาพค่อนข้างจะดีกว่าแบบสะพาย เพราะว่าซุกไปทางใดมันก็ขาดไปเป็นแถวนะครับ เป็นหน้าไปเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือมันบ่เจ็บแอวนะครับบ่เมื่อย ใช้พลังงานบ่หลายแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เอามาเบิ่งขั้นตอนว่าการเปลี่ยนจะเปลี่ยนจั่งใดครับ ครับเบื้องต้นก็ใส่กุญแจบล็อก กุญแจบล็อกเปิดตัวนี้ก่อน หมุนตัวนี้ออกก่อนถึงจะทำได้ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ยังใหม่เลยพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้ มันบ่มีเวลาได้ล้าง มันก็เลยดูว่ามันสกปรก มันเป็นเครื่องเก่า แต่คุณภาพหรือประสิทธิภาพมันยังโอเคอยู่ อ่า มาดูด้านใน ด้านในมันสิเป็นประมาณนี้ครับ มีฝุ่นเกอะเลยเสือกตัวมันขาดมันม้วนอยู่ข้างในนี่ครับ ด้านในมันจะมีกลไกของมันครับ คือมีสปริงม้วนอยู่ตรงนี้ อ่าเพราะว่าสปริงตัวนี้ทำหน้าที่ในการดึงตัวนี้ให้ม้วนขึ้นเวลาเราดึงสตาร์ทเครื่องแล้วครับ แล้วก็จะมีเดือยตัวนี้ขึ้นมาเกาะ เกาะเครื่องทั้งนั้นเพื่อให้มันลั่นนะครับ ดึงตัวนี้ออกก่อน เสือกมันเก่าหลายปีครับพี่น้อง มันต้องขาดคือว่าเวลาเราดึงแห้งๆ อ่า แล้วก็มีจะมีปมตรงนี้นี่เฮ็ดเป็นปมไว้ ดึงออกง่ายๆ ก็ได้อย่างนี้ครับ เปลี่ยนเสือกใหม่เลยทีนี้ แบบต่อไปก็คือ ต้องหมุนตัวนี้ขึ้นให้มัน ให้สปริงด้านในมันม้วนตัวจนเต็มที่ เสร็จแล้วเราจึงคอยสอดเสือกเข้าไป หมุนคืนประมาณ สี่ห้ารอบ อีกสักรอบหนึ่งลองดูในละรูของมัน นี่ก็จะมีรูตรงนี้สอดเข้าไปแต่มันตรงกับหูตัวนี้ครับ แต่ว่ามันก็จะยากนะอยู่เลย สอดยากๆแต่ละเทื่อ ปัญหาคือมันสอดเข้ายาก มันรูมันเล็ก เชือกมันใหญ่ โผล่มาละ ม้วนเป็นปมไว้ เพื่อบ่ให้มันหลุด ม้วนเป็นปม เสร็จแล้วก็ดึงเข้าไป จัด จัดปลายมาให้มันเรียบร้อย แล้วก็ค่อยปล่อยตัวนี้ มันก็จะหมุนเข้าไปเรื่อยๆ ได้พอสี่ห้ารอบบ่ อ่า ได้ประมาณนี้ เวลาดึงก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ตัวนี้ก็จะไปเกาะเครื่องเฮ็ดให้เครื่องลั่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปก็คือเอามือจับมาใส่ ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม โอเค พร้อมใช้ เนี่ย พร้อมใช้ ลองดึงเบิ่งมันจะโอเคไหม เรียบร้อยประสบผลสำเร็จ ง่ายๆครับ ซ่อมเองไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องไปกังวลถึงช่าง